พี่น้องครับพาพี่น้องมา มาวัดนะครับ วัดบางกุ้งนะครับ ผม มาขอโศกขอลาภขอไส้นะครับ เพื่อสิ <coughs> เฮ็ดในช่องดังนะครับมีโชคมีลาภก็ไปพอดีครับมื้อนี้เป็น วันหวยออกพอดีครับ พี่น้อง คนก็มาคนก็มาหลายนะครับ พี่น้อง คนมาหลาย เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเมืองรอบๆนะครับรอบๆวัดบางกุ้งนะครับ มาอันนี้ก็สิมาเห็น รูปปั้นนะครับ เป็น ค่ายมวย สมัยก่อนนะครับ พระเจ้าตากสิน เป็นรูปปั้น มวย โอ้หลาย ปั้นสมัยพระเจ้าตากเป็นค่ายนะครับ เป็นค่ายบางกุ้งสมัยก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องมึงรอบมึงเนี่ย ยับมานี่ก็สิมาปีแหละครับ พี่น้อง พี่มองคนขอโศกขอลาภพระเจ้าตากสินครับ เห็นบ่พี่น้อง คนกำลัง นะครับจุดธูป ขอพร บริเวณก็ถือว่าอากาศดีพี่น้อง ถือว่าอากาศดี อากาศดีนะครับ อากาศดีเห็นบ่อันนี้คือค่ายบางกุ้งนะพี่น้อง พระเจ้าตากสินนะครับ ก็เจ้ามาขอเลขขอเบอร์พี่น้อง บูชานะครับ คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ รอบๆมานี่ก็สิมา บูชานะครับ เป็นดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน ไม้ธูปเทียนนะครับ บูชา พระพุทธรูปครับพี่น้อง พระพุทธรูปแต่ว่าไข่หมองไข่แม็กอยู่ข้างในครับ เป็นหลวงพ่อนินมณีนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับพี่น้อง อันนี้คือการขอพร ขอพรจากหลวงพ่อ <coughs> อันนี้ข้าเจ้าบนไว้นะครับข้าเจ้าจะเอาข้าวต้ม ข้าวต้มมาอันนี้คือการบน พระเจ้าบนเขาเจ้าจะเอาดอกไม้มาถวายนะครับ หลวงพ่อสาธุครับขอให้ช่องผู้ขาดังเด้อสาธุนะครับ จุดไคลแม็กซ์อยู่ข้างในครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างใน อันนี้เป็นเป็นโบสถ์เก่าสมัยพระเจ้าตากสินนะครับ เป็นต้นโพธิ์ล้อมรอบล้อมรอบเลยนะพี่น้องอยู่ข้างในก็สวยงามเลยทีเดียว นะครับ อันนี้พี่น้องพากันมาติด แปะทองนะครับอยู่มีดดาบนะครับพี่น้อง มีดดาบบักไงเลย เห็นบ่ พระเจ้ามาปิดทองนะครับปิดทองรอบ เข้ามาในโบสถ์ครับพี่น้อง ครับบัดนี้ก็สิเข้าไปในโบสถ์เมื่อกี้เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายนะครับก็สิมายางรอบโบสถ์เมืองบริเวณนะครับอันนี้เป็น โบสถ์สมัยเก่าพี่น้องหลายร้อยปีอยู่พี่น้องข้างในนะครับ อืม มีต้นไม้ล้อมรอบโบสถ์เก่านะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปของพระพุทธรูปพระเจ้ากำลังไปปิดทองนะครับ ผมก็ไปปิดทองมาแล้วนะครับพี่น้อง ปิดทองมาแล้วก็จะพายางรอบโบสถ์นะครับ รอบโบสถ์จักสามรอบ เป็นโบสถ์เก่าแก่ คนหลั่งไหลเข้ามาหมู่นี้หลาย นะครับ ดอกไม้ได้ดอกไม้นะครับ รอบๆก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พี่น้อง มีความศักดิ์สิทธิ์บักคักเลยนะครับ หลังโบสถ์นะพี่น้อง หลังโบสถ์ก็สิประมาณนี้นะครับก็สิ เล่ารายละเอียดก็สิบ่ทั่วถึงเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาเจ้าบ่ให้ ไปถ่ายรูปหรือว่าอิหยังในโบสถ์นะครับเพราะว่า ศักดิ์สิทธิ์แรงพี่น้องนะครับ ก็สิ ถ่ายรูปถ่ายภาพรวมๆนะครับอัดวิดีโอรวมๆก็สิคร่าวๆประมาณนี้นะครับคันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องล่วงหน้านะครับ เอาส่ำนี้ก่อนครับจั่งค่อยพ้อกันใหม่มื้อนี้ก็พากันมาเอาบุญนะครับเอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับ มีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับ